สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบก็จะมาแชร์ประสบการณ์การไป ปรึกษากับจิตแพทย์นะคะ ซึ่งเราก็ไม่เคยคิดว่า ในชีวิตเรานะคะวัย 26 ย่าง 27 ได้มีโอกาสในการพบกับจิตแพทย์นะคะ ต้องบอกเลยว่าเราเข้าใจมาตลอดว่าชีวิตเราเนี่ย balance ได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ คิดว่าเรารับมือกับ ความกดดันหรือว่าอะไรต่างๆได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่ามันมีวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบ มันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา control มันไม่ได้แล้วนะคะ เราใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้นะคะ ไปทำงานก็รู้สึกว่า performance มันตก คือไม่ได้มีคนรอบข้างมาบอกนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าตัวเองอะ performance ตก จากที่เคยทำได้แบบดีมากๆ เรารู้สึกว่าทำไมเราทำไม่ได้เหมือนแต่ก่อนนะคะ รู้สึกแบบ ไม่จอยกับการทำงาน ไม่ได้อยากทำงานแบบขนาดนั้น ไม่อยากคุยกับใคร ทั้งเพื่อนร่วมงาน หรือว่าใครก็ตามที่อยู่ในบริษัท เราไม่อยากคุยกับใครเลย แล้วก็ วันหยุด ที่ควรจะรู้สึกว่าแบบได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นู่นนี่นั่น เรากลับรู้สึกว่าเราไม่อยากทำอะไร ไม่อยากแบบดูหนัง ไม่อยากดูซีรีส์ ไม่อยากทำอะไรเลย ออกไปข้างนอกก็รู้สึกเฉยๆ ไม่ได้แบบ happy อะไรขนาดนั้น เหมือนช่วงชีวิตอะที่มีความสุขแค่รู้สึกว่าการกินมันมีความสุขเฉยๆ ณ ตอนนั้นนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยโบเป็นคนที่เสพติดการทำงานมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาทำงานแล้วเราแบบ happy ทำงานเสร็จแล้วมันสำเร็จอะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกแบบ happy มากๆ รู้สึกว่าการทุ่มเทของเรามันแบบ มันเห็นผล แล้วก็ รู้สึกตัวเองมีคุณค่าอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าพอวันนึงที่เรารู้สึกขัดแย้งกับตัวเองอะค่ะ ว่าเราไม่ได้อยากทำงาน เราไม่ได้รู้สึกว่า ทำงานหนักแบบวันละ 12 ชั่วโมงนี่คือแบบ คือโอเค เรารู้สึกว่าทำไมต้องทำงานเยอะขนาดนั้น อะไรแบบเนี้ย รู้สึกว่า ไม่อยากทำงานเลย แต่ในความคิดก็คิดว่า ถ้าแกไม่ทำงานแกก็ไม่มีคุณค่าเลยนะ อะไรแบบนั้น มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบ ขัดแย้งในตัวเอง แล้วก็คิดวนลูปอยู่แบบนั้นนะคะ คิด คิด คิดอยู่ในช่วงหนึ่ง แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกอะไร รู้สึกว่าก็เป็นความเครียดปกติ หรือเป็นความกดดันจากการทำงานปกติ ไม่ได้แปลกอะไร จนกระทั่ง มันมีจุดที่ทำให้เราต้องตัดสินใจว่า ฉันควรไปพบจิตแพทย์นะคะ ก็คือ เราเนี่ยไปทำงานแล้วกลับมาเราก็รู้สึกว่าแบบ เบื่อ คือวันนั้นคือเป็นวันที่แบบเป็นการทำงาน7ชั่วโมงที่แบบ น่าเบื่อไม่อยากทำอะไรแบบ ทำงานไปก็แบบว่า คิดงานไม่ค่อยออก รู้สึกแบบ ทำไปงั้นๆทำให้มันจบๆไปอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไม่ได้ happy ที่อยากจะทำกับมันนะตรงนั้น รู้สึกว่ามีอะไรต้องทำเยอะมากเลยแต่งานก็ ไม่เสร็จ รู้สึกแบบเดี๋ยวก็พอมานั่งดู list งานเป็นแบบ10งานอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอันนี้ก็รอไปก่อนได้รอไปก่อนรอไปก่อนยังไม่ทำทำอันนี้ก็ ยังไม่ต้องรีบทำอะไรเงี้ยแต่ว่าในใจเราคือเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่จะปิดจ็อบได้สักทีเมื่อไหร่จะแบบ ส่งไปได้สักทีอะไรเงี้ย มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น แล้วก็ พอแบบ รู้สึกแบบเนี้ยเราก็เบื่อชีวิตตัวเองเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบชีวิตตัวเองตอนนี้เลยทั้งในแง่ของการงาน หรืออะไรก็ตามแบบไม่ชอบอยู่แบบเนี้ยทำไงดีแบบ ลาออกดีไหม แต่ถ้าลาออกก็จะเหมือนแบบไม่มีอินคัมในระหว่างที่แบบหางานนะ อะไรแบบเนี้ยหรือว่าลองเปลี่ยนงานดูไหม เราก็ไม่ได้ชอบงานที่เราทำอยู่ไม่อยากสมัครงานในตำแหน่งเดิม ไม่อยากแบบ ไปเจองานที่แบบเหมือนเดิมแล้วอะไม่ได้ชอบมันอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบเปลี่ยนงานไปแล้วเงินมันจะแบบ เงินจะดีไหมจะได้เจอสภาพแวดล้อมแบบไหนกลับไปเจอลูปเดิมหรือเปล่าก็มันก็ไม่ใช่คำตอบอะไรเงี้ย เออ ลองย้ายไหมลองเปลี่ยนสายงานไปเลยพอเปลี่ยนสายงานก็ เงินเดือนก็น้อยลงกว่าเดิมแบบ รายรับรวมอะค่ะมันก็ได้น้อยกว่าเดิมแบบไปสัมภาษณ์งานที่ใหม่ที่ได้อย่างเงี้ยเงินได้น้อยกว่าเดิมแต่เราก็ไม่รู้ว่า เราชอบมันจริงๆหรือเปล่าเราจะใช้ชีวิตอยู่กับงานนั้นได้ดีหรือเปล่าเราก็คิดเยอะในตัวเองคิดเยอะไปหมดเลยอะค่ะมันทำให้เราแบบ โอเคก็ปฏิเสธงานที่ได้ไปด้วยนะ <laughs> ก็คือยังไม่ได้รับงานนั้นเพราะว่าก็ติดปัจจัยเรื่องที่ว่าเงินได้น้อยกว่าเดิม แล้ว มันจะ happy ได้ยังไงเหมือนเราให้คุณค่ากับแบบเงินด้วยเงินก็ต้องได้เยอะแล้วงานก็ต้องแบบ โอเคด้วยเหมือนแบบเราแบบต้องการหลายสิ่งไปหมดเลยนะตอนนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งมันแบบพอมันตั้งอะไรที่มันแบบว่าเป็นไปไม่ได้จริงอะไรอะค่ะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนความกดดันในตัวเองค่อนข้างเยอะไปหมดแล้วก็ขัดแย้งในตัวเองเยอะ สับสนในชีวิตอะไรก็ไม่รู้นะตอนนั้นคือแบบ งงเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราแบบไม่ไหวแล้ว ก็โทรหาแฟนเรานะคะ คือเขาก็รู้มาโดยตลอดว่าเราแบบ เป็นยังไง เขาเป็นห่วงเรามากๆนะคะ เราแบบรู้สึกแบบนี้ทุกวันแต่เขาก็ เห็นว่าเอ้ยเราก็มีช่วงที่ happy เวลาที่อยู่กับเขา คือเวลาที่เราใช้ชีวิตแบบใน part ที่อยู่กับแฟนอะไรแบบเนี้ย เราก็จะไม่ได้แบบแสดงความแบบ เครียดหรือความรู้สึกที่มันไม่โอเคออกมา เพราะว่ามันเหมือนเราถูกเบี่ยงเบนความสนใจหรือว่าไปโฟกัสกับสิ่งอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับงาน แต่พอเราอยู่กับตัวเองอะ เราจะคิดถึงแต่งาน แล้วเราก็จะรู้สึกแบบ ไม่ happy กับมัน แล้วก็คิดอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยแบบจัดการมันออกไปไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มันก็เลยกลายเป็นแบบเอฟเฟกต์ว่าความรู้สึกแบบมันแย่มากตอนนั้นอะไรเงี้ย แฟนเราเองเขาก็เป็นหมอ แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นหมอแบบไม่ได้เป็นจิตแพทย์นะคะ มันคนละสายงานกัน เขาก็เลยแนะนำว่าถ้าอยู่แบบเป็นแบบเนี้ย ลองแบบไปปรึกษาจิตแพทย์ดูไหม เขาน่าจะให้คำตอบอยู่ได้นะว่าแบบว่า แบบเป็นอะไรหรือว่า ต้องรักษายังไงหรือเกิดจากอะไรอะไรแบบเนี้ยเราจะ manage กับความรู้สึกกับตัวเรายังไงต่ออะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบให้เราลองไปพบจิตแพทย์ดู เราก็โอเคได้ เราก็รู้สึกว่าเราแบบไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่า ไปทำงานไม่ได้อะเขาก็ ดำเนินการอะไรต่างๆให้เรานะคะ โทรคือหาก่อนหาจิตแพทย์เนาะ แล้วก็หาว่าแบบ เขาว่างคิวหมอว่างเมื่อไหร่ แล้วก็นัดล่วงหน้าให้เรานะคะ ตอนที่เราไปพบจิตแพทย์เนี่ย เราก็เล่าอาการให้เขาฟัง เขาก็ถามว่าแบบเหมือนประมาณว่าวันนี้มีอะไรให้หมอช่วยไหมอะไรเงี้ยแบบ เราก็เล่าอาการให้คุณหมอฟังว่าเนี่ยที่มาเนี่ยคือเรารู้สึกแบบ ไม่อยากทำอะไรเลย คือ เรารู้สึกว่าเราเบื่อชีวิต เรา ไม่ happy กับงานที่ทำอยู่ ทั้งๆที่เมื่อก่อนอะเราแบบ เรา enjoy มากๆเลย เรารู้สึกว่า เราทำงานหนักเนี่ยมันก็แค่เหนื่อยกาย แต่ว่าสุดท้ายพองานมันเสร็จเรา happy มาก เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่ามาก ถึงแม้ว่า ไองานที่เราทำเนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้แบบเราได้เงินเยอะขึ้นนะ คือเงินเดือนเท่าเดิมเลย แต่เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า เรามีส่วนร่วมในงาน เรารู้สึกว่าเราแบบเป็นแรง เป็นกำลังที่สำคัญในงานนั้นที่ทำให้โปรเจกต์มันสำเร็จ แล้วเราก็รู้สึกมีคุณค่าในตัวเองมาก แต่พอนะตอนเนี้ยเราไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นกับการทำงานเลย มันก็เลยทำให้เราแบบ ไม่อยากทำงาน ไม่อยากไปทำงานด้วยอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ พอแบบคิดถึงเรื่องงานแล้ว น้ำตาก็ไหลออกมาเอง อะไรแบบนั้น โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เรา control ไม่ได้ คือตอนที่เราจะเล่าให้หมอฟังค่ะ ตอนนั้นน้ำตาก็คลอตลอด แล้วก็ร้องร้องร้องอะไรเงี้ย เล่ารู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้างอะไรเนี่ย คือเหมือนตอนนั้นมันเหมือนแบบ ไม่มีสติ ไม่มีสติแล้ว control อะไรไม่ได้เลย ร้องไห้อย่างเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็ เป็นแบบเนี้ย ทั้งอาทิตย์เลย ที่มีความรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ย จนต้องมาแบบมาพบคุณหมอ มาปรึกษา คุณหมอเขาก็ช่วยเราแหละค่ะ คือเขาก็เหมือนแบบ เล่า ตอนแรกเขาก็เล่าแบบ ประวัติชีวิตเขาก่อน แล้วก็ยกตัวอย่างเนาะวิธีการจัดการของเขาว่า ตอนที่เขารู้สึกแบบเนี้ย เขาจัดการกับมันยังไง แล้วก็เขาก็พูดว่า เนี่ยชีวิตคนเราอะ สมองอะมันสามารถที่จะแบกรับเรื่องราวต่างๆอะได้แค่ไม่เกิน 20 เรื่อง คือ 20 เรื่องเนี่ยคือจุดที่สามารถโฟกัสได้ณช่วงเวลานั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีเรื่องเกิน 20 เรื่อง ในสมองเราเนี่ย คือร่างกายมันจะแบบรับไม่ไหวเลย ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ปกติแล้วอะไรแบบเนี้ย เราควรจะจัดการกับเรายังไงต่ออะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า จากที่ฟังมาเนี่ยก็คือเราอาจจะแบบให้ความสำคัญกับเรื่องการทำงาน มาก อาจจะมากเกินไปกว่าด้านอื่นๆที่มีในชีวิต เขาบอกว่าลองหยิบกระดาษมาแผ่นนึง แล้วลองลิสต์ดูว่าในชีวิตเราเนี่ย มีอะไรที่ เราแบบ ลืมเลือนไปไหม แบบอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับมัน หรือให้ความสำคัญน้อยน้อยไปหน่อย เราอาจจะต้องเติมสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาให้มันแบบ เท่าๆกัน ให้มันมีสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาด้วยในชีวิตเรา ชีวิตเรากราฟการทำงานเนี่ย เมื่อก่อนเราอาจจะให้มันแบบ 90% แต่ตอนเนี้ยเราอาจจะต้องลดมันเพื่อที่ไปโฟกัสอื่นๆในชีวิตด้วย อาจจะโฟกัสทั้งครอบครัว ความสัมพันธ์ หรือว่า อาจจะต้องไป manage กับด้านอื่น ด้านการพัฒนาตัวเอง เรียนไหม หรือว่าไปลองทำเวิร์กช็อป หรือว่าไปอะไรก็ได้ที่แบบเราอยากทำ หรือว่า ด้านแบบ การผ่อนคลายไปเที่ยว การดูหนัง การฟังเพลง หรืออะไรก็ตามที่เราอยากทำ ลอง list มาว่าเราชอบอะไร แล้วเรา อยากจะทำมันช่วงไหนอะไรยังไง ลอง plan สิ่งเหล่านี้เป็นแผน ย่อยๆในชีวิตเรา แล้วก็ อาจจะมีการกำหนดเป้าหมายในชีวิตว่า เราอยากได้อะไรในชีวิตแบบอยากมีรถ อยากมีบ้าน อยากมี ลูก อยากแต่งงานตอนไหน อะไรแบบเนี้ย เราลองแบบ วาดแผนในชีวิตเป็นเป้าหมายที่แบบเหมาะสมแบบไม่ได้ตั้งแบบกดดันจนเกินไปอะไรเงี้ยแบบไม่ใช่ว่าอยากมีเงินเก็บเท่านี้แล้ว โหกลายเป็นกดดันตัวเองยิ่งกว่าเดิมแล้วเราทำไม่ได้เงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา fail เราอาจจะไม่ได้มองจากตรงนั้นเราอาจจะตั้งเป้าที่เรารู้สึกว่าเรา achieve มันได้เราสามารถทำมันให้สำเร็จได้นะอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เราแบบ มี plan ในชีวิตมากขึ้น ว่าเราจะทำอะไร สิ่งที่ เราได้จากการคุยกับคุณหมออะค่ะก็คือเรื่องของการ balance ชีวิตแล้วก็เรื่องสติ คือ สภาพเรานะตอนนั้นอะคือเราไปแบบเราไม่มีสติเราไปแบบ คือเหมือน ร่างกายมันพังอะค่ะคือจิตใจมันพังแล้วมันก็ทำให้แบบเหมือนสมองอะมันคิดอะไรก็ไม่รู้คิดอะไรของมันก็ไม่รู้แบบคิดแบบไม่มีสติค่ะ ก็เลยแบบเขาก็เลยคิดว่าถ้าใช้ยาช่วยด้วยมันก็จะทำให้ เราเนี่ยสามารถคิดอะไร ได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าพอเรามีสติแล้วอะมันก็จะสามารถ balance ชีวิตได้ดีขึ้น ก็คือยาที่เขาให้เนี่ยก็จะเป็นยาที่แบบเหมือนคล้ายๆยาเรียกสติแต่ว่าจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรกับการใช้ชีวิตเรานะคะทานยาวันละ1เม็ดนะคะตอนก่อนนอน คุยกับหมอเสร็จนะคะ แล้วก็ ลองกลับมาแบบ balance ชีวิตดูใหม่บวกกับการกินยาควบคู่ไปด้วยนะคะก็มันก็ดีขึ้นนะคะเราก็รู้สึกว่า เรามีสติมากขึ้นเรากล้าที่จะคุยกับหัวหน้าเราตรงๆว่าตอนเนี้ยเรารู้สึกยังไงอยู่ เรา พูดกันแบบตรงๆเลยว่าแบบว่าเนี่ยตอนเนี้ยเราอะมี workload อยู่เท่านี้ งานที่ได้รับมาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วเวลาของเรานะตอนเนี้ยตามเวลาการทำงานเนี่ย มันมีอยู่เท่านี้ เรา plan แล้วอะ plan ยังไงก็ไม่พอดีกันยังไงงานมันก็เยอะเกินจากแบบสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้อะไรเงี้ยเราขอให้เขาช่วยแบบหาคนมาแบ่งเบางานเรา แบ่งงานให้คนอื่นทำอะไรเงี้ยให้มันช่วยกันแบบในทีมให้มันสำเร็จไปได้โดยที่แบบไม่ใช่ว่าแบบว่าเราทำอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยคือก่อนหน้านี้เข้าใจว่ามันสามารถทำได้แต่พอทำไปแล้วอะ มันกลับกลายเป็นว่ามันมาเอฟเฟกต์ณปัจจุบันเราก็คือเรายอมทนทำทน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 จนมันแบบ ทนมาแบบหลายปีแล้วอะจนมันมาถึงจุดที่ เรารับมันไม่ไหวแล้วเราก็ต้องพูดตรงๆว่าโอเคเราไม่ไหวแล้ว <laughs> ต้องแบบมันต้องแบบมีการ manage อะไรบางอย่างเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเราทนต่อไปอะก็คือสุดท้ายแล้วเราไม่ไหว เราก็ต้องลาออกอยู่ดี มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเรากล้าที่จะคุยกับเขาตรงๆแล้วเขาก็ welcome กับสิ่งที่เรา เสนอกับสิ่งที่เราพูดไปเขาแบบ โอเคมากๆแล้วก็จัดการให้เราคือทุกอย่างมันก็คือคลี่คลายถูกแก้ไขไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็เขาก็ไม่ได้มองเราไปในแง่ที่ไม่ดีเขาก็เข้าใจเราสิ่งที่เราพูดคือมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่เรา อธิบายกับเขาหรือสิ่งที่เราบอกเขาไปตรงๆอ่ะ มันก็โอเคกับทุกๆฝ่ายนะคะ เขาก็เข้าใจเรา ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคการที่เราแบบ กล้าที่จะพูดไปตรงๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราอะค่ะมันก็เป็นสิ่งที่ยุติธรรมกับตัวเราเองแล้วก็ยุติธรรม กับความรู้สึกเราด้วยแหละการที่เราอดทนไปมันก็ไม่ได้แปลว่าแบบทุกอย่างมันจะออกมาโอเคเสมอไปนะคะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำถ้ามันผิดปกติอะมันก็ควรจะต้องกลับไปสู่สภาวะปกติให้ได้ มันไม่มีทางที่เราจะอยู่กับสิ่งที่ผิดปกติไปได้ตลอดไปอ่ะการที่เราแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ววันนึงมันจะต้องเกิดภาวะแบบ burnout หรือแบบ ภาวะที่แบบเครียดเราไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยแล้วสุดท้าย ถ้าเราแก้ปัญหาด้วยการลาออกหรือการจากไปโดยที่ไม่ได้บอกสาเหตุไม่ได้บอก ปัญหาที่แท้จริงกับคนรอบข้างอ่ะมันก็กลายเป็นว่าปัญหานั้นก็อาจจะเกิดซ้ำได้นะคะ นี่ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันก็ เป็นประโยชน์นะมันช่วยทำให้เราแบบได้เรียนรู้ว่า สุดท้ายแล้วเราก็ต้องจัดการปัญหามันออกไปอยู่ดีไม่ใช่ว่าแบบทุกอย่างมันจะคลี่คลายด้วยตัวของมันเองนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะก็คือเป็นเคสที่เราทำงานจนรู้สึกว่า เราไม่ไหวแล้วทำงานหนักจนไม่ไหวจนต้องไปพบจิตแพทย์แล้วก็มันก็ช่วยทำให้เราแบบมีสติมากขึ้นรู้ว่าเราจะต้องจัดการ ในชีวิตต่อไปยังไงต่อนะคะ ส่วน การรักษาค่ะระยะเวลาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ เคสของแต่ละคนเลยอันนี้ก็ตอบให้ไม่ได้นะคะว่าต้องรักษานานแค่ไหนถึงจะ ปกติเนาะแต่ว่าโบมองว่าเราอะ มันจะรู้ได้ด้วยตัวเราเองว่าเราอะปกติหรือยังคือเราจะต้องรู้ว่า สิ่งที่มันปกติอะมันเป็นยังไงสิ่งที่ไม่ปกติเป็นยังไงถ้าเราแบบสังเกตตัวเองอยู่ตลอดอะค่ะเราก็จะรู้ว่าอันเนี้ยคือปกติอันเนี้ยไม่ปกติ แต่ว่าแพทย์เนี่ยเขาก็จะมีหลักการในการวิเคราะห์อยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เหมือนติดตามประเมินเราไปในตัวด้วยว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงอยู่เราโอเคหรือยังหยุดยาได้แล้วอะไรพวกนี้เนาะ ส่วนค่ารักษานะคะ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้โบรู้สึกว่า เป็นแรงกระตุ้นทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะแก้ปัญหามากขึ้นนะคะ ก็คือค่ารักษาเนี่ยจะอยู่ที่ครั้งละ 4-5,000 เลยนะคะ คือที่มันราคาค่อนข้างสูงเนี่ย เพราะว่าโบรักษากับโรงพยาบาลเอกชนเนาะ ตอนนั้นเราแบบ เลือกโรงพยาบาลที่มันอยู่ใกล้ใกล้ที่พักเรา แล้วก็ เขามีคิวว่างเร็วสุด เราก็เลยไปรักษาที่พญาไท2นะคะ แล้วค่ารักษาก็เป็นเรทของเอกชน เบิกประกันกลุ่มอะไรไม่ได้นะคะ ก็จ่ายเต็มเลยนะคะ ตอนนั้นก็รู้สึกแบบมีสติขึ้นเลย ตอนที่แบบว่าจ่ายบัตรเครดิตเข้าไปนะคะ รู้สึกว่าถ้าเรายังแบบ manage ตัวเราไม่ได้อีกเนี่ย ก็เราจะต้องจ่ายตังค์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ก็เลยเหมือนเป็นแรงกระตุ้นให้เราต้องแบบว่า เคลียร์กับปัญหาให้มันเร็วที่สุดนะคะ เพื่อที่เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติได้เนาะ ไม่งั้นค่ารักษาก็จะบานไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ใดๆนะคะ ก็อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเรทโรงพยาบาลนะคะ ถ้าเราแบบไปโรงพยาบาลที่เขาแบบ ไม่ได้อยู่ในเรทนี้อาจจะเป็นค่ารักษาที่ถูกกว่านี้นะคะ ก็อาจจะต้องมีการลองสอบถามค่ารักษาดูก่อนว่า ราคาประมาณไหนเราจ่ายไหวไหมอะไรแบบนี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันนะคะทางเลือกในการรักษาอะไรพวกนี้ก็มีหลากหลายนะคะ ทั้งแบบรักษาฟรีรักษาแบบเสียเงินอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะลองไปแบบปรึกษาคลินิกดูก่อนเพื่อประเมินอาการเบื้องต้นเนาะว่าเราแบบ จำเป็นไหมที่จะต้องแบบใช้ยาหรือว่าจะต้องแบบรักษานานแค่ไหนนู่นนี่นั่น ถ้าเราผ่านการประเมินแล้วก็พบว่าเราอาจจะไม่ต้องถึงขั้นต้องทานยาอะไรพวกนี้ค่ะ ก็อาจจะแบบไม่ต้องทานก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แค่อาจจะต้องแบบปรับพฤติกรรมในการใช้ชีวิต ใครก็ตามนะคะที่รู้สึกว่าเราไม่ไหวกับชีวิตนะตอนนี้เนาะรู้สึก burnout ซึมเศร้าหรืออะไรก็ตามนะคะ สามารถที่จะเดินเข้าไปหาจิตแพทย์ได้ โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ เราไปแบบ ไปด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคนั่นแหละ แล้วเราก็ไปหาเขานะคะ คือจิตแพทย์เนี่ยเขาจะมีวิธีการคุยกับเรานะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เราแบบผิดปกติอะหรือว่าเราแบบ ทำไมคุณทำแบบนี้อะทำไมคุณถึงมีความคิดแบบนี้นะคะ เขาจะไม่ได้จัดเราแบบนั้นนะคะ เขาจะไม่ได้มาใส่ความคิดของเขามาที่เราเนาะว่าแบบเราต้องเป็นแบบเขาอะไรเงี้ย เราก็เป็นตัวของเราเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาแค่อาจจะแนะนำว่าเราจะต้อง balance ในชีวิตเราอะยังไงบ้างทำให้เราแบบ มีอะไรให้โฟกัสมากขึ้นนะคะ นอกจากประเด็นที่เราคิดอยู่นะตอนนั้นอะไรเงี้ย ค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะคะ ใครที่แบบกำลังคิดอยู่ว่าควรจะไปไหมหรือว่ายังไงนะคะ ก็เบื้องต้นเนาะอาจจะลองทำแบบทดสอบ ในเว็บไซต์ก่อนก็ได้ค่ะว่าลองประเมินก่อนว่าเรามีความเครียด เรามีความกดดัน เรามีอารมณ์ความรู้สึกมันอยู่ในเกณฑ์ไหนนะคะ ถ้ามันเป็นเกณฑ์ที่อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น ก็อาจจะยังไม่ต้องไปก็ได้ แต่ว่าถ้าผลประเมินแล้วมันแบบ ออกมาแล้วแบบว่าเราควรพบจิตแพทย์ดีกว่าก็ควรไปนะคะ เพื่อจะได้รักษาให้มันถูกต้อง แล้วก็ไม่นำไปสู่ อาการที่มันแย่ไปกว่าเดิมนะคะ ก็รักษาเร็วมันก็หายเร็วเนาะ แล้วเราก็กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างแบบปกติค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนาะ แล้วก็ยังมีคอนเทนต์น่าสนใจอีกมากมายนะคะ ใครที่สนใจคอนเทนต์อื่นๆ ก็สามารถดูในช่อง Bowling Glingdai ได้เลยค่ะ